อันนี้เหมือนเป็น part ผลิตญี่ปุ่นนะครับเป็นปีกนกเล็กอะ
อืม ครับ
อันนี้เวอร์ชันล่าสุดเลยนะ
ล่าสุดอันนี้ปีล่าสุด
อันนี้จะเป็น เครื่องไม่ modify เครื่องเดิมๆ
แต่ซ่อมใหม่หมดเลยซ่อมก้านสูบอะไรที่มันสึกหรอเปลี่ยนใหม่หมดเลย แต่เป็นท่อผ่าครับท่อผ่าแล้วก็ จะมีสูตรของผมเองในการวางแป๊บวางอะไรให้มันเสียงมันเพราะครับ
ครับพี่
ประมาณนี้ครับ
วันนี้มาถึงที่แหลมฉบังเพราะว่าถ้าคนเล่นในส่วนของ
ใช่ครับ
Honda เนี่ยมันจะมี Nova แล้วก็ข้ามไป Sonic
ใช่ครับ
มันจะมีรุ่นหนึ่งที่เขาบอกว่าค่อนข้างหาของมาเล่นยากก็คือ Dash
ได้ครับใช่อะไร
จึงเป็นที่มาว่าวันนี้มี Dash ที่พี่ต้องบอกว่าเปลี่ยนแค่ล้อเนี่ยก็คือรถออกศูนย์ในยุคปลาย 90 เลย
ใช่คันนี้นะคันนี้เป็นถ้าตรงรุ่นมันลายนี้ลายผลิตนี้
ครับผม ครับพี่
เป็นของปี 1999 ครับปี 99
โอเค
ลายนี้ครับจะมีอยู่ แดงเทา
ครับ
เขียว เท่านี้ครับ
ครับพี่
สามสีปีนี้ ชัวร์เปล่าว่าลืม
นะครับผม
น่าจะสามสี
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก่อนอื่นพี่ต้องครับแนะนำตัวทีครับพี่
สวัสดีครับผมต้องเซอร์วิสแหลมฉบังครับ
ครับ พี่ต้องครับเริ่มแรกที่ได้โจทย์ของรถคันนี้มาเป็นยังไงครับพี่
คันนี้เจ้าของเป็นรถป้ายแดงเจ้าของเดียวก็สมัยเทคนิคเหมือนกันแกก็จอดทิ้งไว้จนแกทำงานเป็น
ครับ
จนอายุ40 กว่าแล้วครับรุ่นกันเนี่ย
ครับ ครับ
ทีนี้เขาก็นึกอยากเอากลับมาทำเหมือนกัน
ครับ
ทำเก็บไว้อย่างเงี้ยครับแต่คันนี้ไอ้คันนี้มันพิเศษตรงเจ้าของต้องการอะไหล่ที่เป็น part เก่าผลิตเก่าผลิตใหม่ฮะงานใหม่กับงานเก่า คันนี้เป็นงานเก่าทั้งคันเลยครับกล้าพูดได้เลยว่าทั้งคัน ทุกรายละเอียดทั้งคันหมดเลย
ไอ้คำว่างานเก่าถ้าเกิดว่าเบิกของ Honda ในยุคนั้นเนี่ย มันก็คือเป็นตาโลโก้ที่ออกมาจากสายการผลิตของยุคนั้น
ใช่ ฮะใช่
ก็จะเป็นโลโก้ Honda เก่าคือพี่เขาเน้นว่าจะเอาของ part ชุดนั้นมาใส่ทั้งสิ้น
ใช่ครับใช่ทุกชิ้น
อ๋อ แล้วอย่างนี้เขาหาของกันทีเดียวครบเลยไหมหรือว่าเขาไปเจอของเก่าบ้างของใหม่ยังไงพี่
ก็ หาที่เดียวไม่ได้เลยครับเพราะมันต้องทยอยหา
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่แกจะหาเองเจ้าของหาเองคันนี้
ครับ
ด้วยความที่แกห่างรถมานานอะไรเงี้ยด้วยอะไหล่
ครับ
ด้วยราคาด้วยอะไรทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
ครับ
แล้วแกก็ซื้อสเปซสปะ จนพี่แนะนำว่า
ครับ
ให้ซื้อเป็น ไม่ต้องซื้อมาซ้ำกันนะฮะ คือเราบางทีก็เสียดายตังค์แทนจริงๆแล้วมันสำคัญทุกอย่างแหละแต่หมายถึงว่าไม่ต้องซื้อมาซ้ำกันอะไรเงี้ยประมาณนี้ฮะ
ก็คือคันนี้เจ้าของเขา เก็บ part เอง
ก็ช่วยส่วนหนึ่งแล้วก็เจ้าของหาส่วนหนึ่งเขาหาไว้แล้วแต่อันไหนที่มันขาดไปผมก็เราก็ช่วยหา
ครับพี่ พี่บอกว่ามันมีเวอร์ชั่นแรกก่อนที่เขาเอาของมาใส่ แล้วมันยังไม่ใช่ part โลโก้เก่า
งานเก่า ใช่ อันนั้น
ในช่วงเวลานั้นน่ะตอนที่พี่ได้รถมากว่าจะได้เวอร์ชั่นแรกอ่ะทำนานไหม
มันทำไม่นานน้องแม็ก
ครับพี่
แต่ถ้าเราจะเล่นงานเก่าเนี่ยมันไม่มีซะเลยทีเดียวอ่ะหมายถึงว่ามันไปซื้อเลยไม่ได้เงี้ยมันก็ต้องหาว่าของชิ้นนี้อยู่กับใครอยู่กับใครเงี้ย
ครับ ครับ กว่าจะเป็นเวอร์ชั่นแรกนั้นก็ไปค้นหาของที่ขาดพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับพอสมควรเหมือนกันตอนแรกอ่ะเขารื้อมาอยู่แล้วแล้วก็ส่งมาให้พี่ทำสีเขาเพาะสีโครงสีสวิงอาร์มจากนั้น
ครับ ครับ
ก็ติดต่อมาว่าให้ประกอบให้ด้วยได้ไหม
ครับอ๋อพอเอามาทำสีพวกโครงเสร็จแล้วปุ๊บก็คือ
ฮะ
พี่ช่วยขึ้นให้เลยอะไรประมาณนี้
ประมาณนั้นแต่ครั้งนี้เขามีของเก็บไว้เป็นบางส่วนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็บอกให้เขาขนมาเลย
ครับ
ทีนี้ก็ขนมาก็ แกก็ซื้อแบบทั้งงานเก่างานใหม่ค้ากันเงี้ยทีเนี้ย ความต้องการแกคือ ต้องการงานเก่า
ครับ
คราวนี้ไอ้ส่วนงานใหม่ก็โละออกไม่ใช้
ครับ
แล้วก็มาตามล่างานเก่ากัน
มันก็จะเป็นอันที่มันรวมก่อนมีทั้งไอตัวของโลโก้เก่ากับใหม่ที่เป็น
ฮะ
part
ใช่ใช่
ไอชุดนั้นอ่ะก่อนที่มันจะทำเสร็จมาเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างที่พี่ต้องทำเพิ่มต้องกลึงเพิ่มหรือว่าอะไรพวกนี้หรือว่าพี่เอาของมาใส่แล้วจบเลยพี่ในตัวของเวอร์ชันแรก
ก็ เวอร์ชันแรกก็เอาของมาไล่ใส่อย่างเดียวเพราะว่ารถคันนี้มันเป็น
ครับ
standard มันไม่ได้ดัดแปลงอะไรมีแค่ใส่ล้อให้มันดูสวยขึ้นแค่นั้น
ครับ เป็นของยุคนั้นแหละแต่อาจจะเป็นล็อตแรกหรือล็อตใหม่ก็แล้วแต่คือเขาเก็บไว้พอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับ
ซึ่งสามารถขึ้นรถคันนี้ได้เลย
ได้เลยใช่ครับคล้ายอารมณ์เสี่ยไก่ทำไว้ก่อนนี้อย่างเงี้ย
ครับผม
คือเก็บอะไรแล้วมาถึงก็ตูมๆเลยเงี้ยมันถึงได้ออกมาเร็ว
ครับ รวมถึงพวกชุดสีพวกอะไรพวกนี้ด้วยเหรอพี่
รวมถึงพวกชุดสีใช่ครับใช่เขาเก็บไว้แล้ว
ครับ ถ้าผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเก็บของเอาไว้ก่อนแล้วผมจะหาชุดสีพวกนี้ตอนนี้ก็
ไม่มี
ไม่มีไม่มีให้เบิกแล้ว
ไม่มีให้เบิกใช่ ต้องหาว่าใครถืออยู่ ขายเท่าไหร่สู้ราคากันไหมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ เอามาให้พี่ในสภาพที่มันเป็นรถมือหนึ่งของพี่เขาอย่างเงี้ยเครื่องมันต้องทำอะไรบ้างพี่
ส่วนใหญ่นะ
ครับ
เครื่องถึงจะมาติดเครื่องได้ขี่ได้พี่ทำใหม่หมดเลยเพราะว่า
ครับ
อายุการใช้งานหรืออายุที่มันนอนอยู่กับรถเนี่ยงานพวกซีลพวกลูกปืนอะไรทุกอย่าง
ครับ
มันเสื่อมสภาพตามเวลาหมด
ครับ
พี่ก็จะมา ทำใหม่หมดเลย
ก็คือตามสูตรพี่ในการที่เอารถ segment นี้มาพี่ก็จะทำให้มันใกล้เคียงของใหม่ที่สุด
ฟันอย่างเดียวครับ
ครับพี่
ฟันไม่เหลือสิ้นซากเลย
ไม่สนใจอะว่ามันจะมาสภาพไหนคือบิ้วมันหมด
ไม่ ใช่ โดน ก็จะทำให้มันใหม่ใช่ไหม
ครับพี่ ครับพี่
เราก็ต้อง
ครับพี่
มันต้องร้อย
แล้วมันมีส่วนไหนที่ต้องฟื้นฟูให้มันเป็นสภาพใหม่ทำอะไรบ้างพี่
ส่วนใหญ่เครื่องมันก็จะดำ
ครับ
เลอะน้ำมันตามสภาพฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็มาพ่นใส่น้ำ
ครับ
แล้วก็เก็บอุปกรณ์ส่วนที่เสียอะไรเงี้ยเปลี่ยนใหม่เงี้ยแค่นั้นฮะ
ครับ ที่เหลือก็คือของที่พี่เขาเก็บพวกโช้คพวกอะไรพวกนี้ก็คือมีหมดเลย
ใช่
อ๋อครับ
แล้วก็มันตามกันอยู่ใช่นี่แหละ สวิตช์ไฟเงี้ย
ครับ
สวิตช์ไฟตรงรุ่น
ครับ
ถ้า ตรงรุ่นมันแพง 4,500 5,000อะไรประมาณเนี้ยที่เล่นกันของแดดนะ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าทางเลี่ยงก็เอาของเวฟมาแปลง
ครับ
ประมาณนั้น
อ๋อแต่อันนี้คือแท้
ครับ อันนี้แท้ถ้าคนมองไม่เป็นมันก็มองไม่รู้หรอกเพราะมันเหมือนกัน
ครับพี่ ครับ พี่เขาเก็บ part มาพอสมควรแล้วของล็อตแรกโลโก้เก่าอย่างเงี้ยความยากมันเกิดยังไงขึ้น
ความยากมันก็อยู่ที่การหาของนะครับว่าเราหาที่ไหนได้อะไรเงี้ยแต่ครั้นี้อย่างพี่อ่ะพี่ทำอาชีพนี้สักพักละก็ได้รู้จักพ่อค้าที่มืออาชีพ
ครับ ครับ ครับ
ก็ซื้อขายกับใคร
ครับ
คนไหนน่าจะมีอะไรแบบเนี้ย
เพราะถ้าเป็นผมอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่มี connection ถ้าจะหาของพวกนี้บอกเลยว่ายากน้องใช่ไหมพี่
ใช่ยากยาก
ซึ่งถ้ามีของแล้วจะได้มาในราคาที่จะรับ ได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งอีก
ใช่ ถูกต้องครับ
แม็กราคานี้น้องไหวเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพี่
อ่า ฮะใช่ครับใช่ครับ
พอเป็นเวอร์ชัน2อ่ะที่มันได้เป็นของแท้โลโก้เก่าหมดเลยอย่างเงี้ย
คันนี้ของค่อนข้างครบแค่ขาดไม่เยอะก็เลย ตามได้ไม่ยาก
ครับ
ด้วยเจ้าของเขาไม่เกี่ยงเรื่องเงินด้วยมันก็เลยง่ายมีแค่โครงกับสวิงอาร์มเนี่ยที่ทำสีอะฮะ
ครับ ครับ ครับ
นอกนั้นใหม่หมดเลยโช้คหน้าแผงคอบนล่างแฮนด์ ไม้ ปั๊มทุกอย่างใหม่หมดเลย
ถ้างั้นเป็นการ rebuild รถยุคปลาย 90 ที่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นไหมมันยากแค่ในส่วนของหาของ
แค่หาอะไรใช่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 
แต่การทำมันไม่ยากเลย
ใช่มันก็คล้ายๆรถเดิมรถเดิมทำง่ายประกอบง่ายแต่เราก็ต้องละเอียดตรงจำน็อตให้ได้จำรายละเอียดของจุดต่างๆให้ได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้น็อตแบบไหนตรงนี้น็อตแบบไหนอะไรเงี้ย
ซึ่งพี่ก็คือลง detail ในส่วนของตัวน็อตด้วยว่าถ้าขับออกมาจากศูนย์เนี่ยคือทรงนี้เลย
ใช่ ใช่อย่างสปริงเบรกเนี่ยสปริงเกี่ยวไฟเบรกหลังเนี่ย
ครับ
ก็ต้องของมันนะ
ครับ
ถ้าของรุ่นอื่นก็
LS
ไม่ได้นะเออต้องของแดด
ครับ แต่ว่าของ LS จะเป็นสีดำ
ใช่
คือในตัวของ detail พวกนี้พี่ต้องก็คือเป๊ะอยู่แล้วด้วย
เป๊ะใช่ครับ
คือสมมติว่าถ้าคนรุ่นพี่มายืนดูในแต่ละจุดคือเฮ้ยไอ้นี่มันขอออกศูนย์แน่ๆคือคันนี้กล้าพูดเลยว่าไม่น่าจะมีอะไรให้ติครับ
ไม่มีติติไม่ได้ติไม่ได้ ใช่ครับใช่ครับ
เว้นแต่ตัวของล้อคือออกแนวให้มันดูซิ่งหน่อยก็เลยมาทำเป็นล้อชุดนี้
อ่าฮะ อันนี้เป็นความต้องการของเจ้าของแหละ
ครับพี่ ผมขออนุญาตถามราคาของได้ไหม
ที่คุยกันด้วยแบบไม่เป็นตัวเลขที่ตายตัวนะ
ครับ
เจ้าของเบิก ไว้เองอะแสนกว่าบาท
ครับ
มาโดนพี่ฟันอีก70,000
ครับ
ครับ
คันนี้เฉพาะแค่ค่าของ 200,000 มีแน่
มี
ครับผมเอาเจาะแค่นี้พอไม่ไปลงตัวของ detail เยอะ
โอเค
ครับพี่พอทำมาเป็นทรงนี้แล้วเจ้าของเขามีความภาคภูมิใจไงบ้าง
ที่คุยกันส่วนตัวนะ
ครับ
<coughs> เขา happy มาก happy แบบ
ครับพี่
happy มากๆคือว่าใครเป็นเจ้าของก็ happy เพราะว่ารายละเอียดมันเป๊ะหมดไง
แดดนี่ก็คือถ้าจะหาของก็ค่อนข้างจะเลือดสาดอยู่
เลือดจัดเลยใช่
แต่หนึ่งในนั้นอยู่นี่
ใช่ครับใช่พอมีเก็บ
ครับผมครับ แล้วในส่วนของพี่เองอะเวลามันทำมากับมือแล้วมันได้ทรงนี้มาพี่รู้สึกไงบ้าง
ผมรู้สึกสนุกกับงานนะ
ครับพี่
รู้สึกได้ ได้ชุบชีวิตมันอีกครั้งอ่ะให้มันเหมือนแบบป้ายแดงอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะตอนวัยรุ่นเราอ่ะเราก็คลุกคลีอยู่กับแดดเนี่ย
ครับพี่
ประมาณนึงเลยอะแบบ คือจากรถเดิมๆจนเป็นเศษเหล็กอะไรเงี้ย
ครับ
ได้รื้อได้สัมผัสได้อะไรเงี้ยมันก็เลยจำ detail ได้
แล้วก็ผมว่าพี่น่าจะมีความใส่ใจนะว่าในส่วนของ detail อะไรพวกนี้ที่มันดูแล้วมันต้องเป็นของเดิมเนี่ยคนที่ทำรถมากับมือตั้งแต่ยุคนู้นน่ะก็น่าจะพอจะจำได้ว่าน็อตมันต้องเป็นเบอร์นี้ทรงนี้นะอะไรประมาณนี้
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ แหวน
ครับ
หน้าตาเป็นยังไงแหวนรองอะไรเนี่ยรายละเอียดแบบทุกอย่างครับ
ทรงก็ใช่ detail ก็ใช่เอาสิอะไรประมาณนี้สำหรับแดดปี
ครับ นะฮะ
99 ที่เป็นทรงเดิมแต่พี่มีคันที่ทำซิ่งด้วย
มี
โอเคนั่นเดี๋ยวเราไปดูกัน เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องบอกกันก่อนว่าการใช้งบในการทำรถคันหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าโอ้โหคันนี้แพงคนนู้นจ่ายเท่านี้ได้ผมจ่ายถูกกว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความพอใจของแต่ละคนถูกต้องไหมพี่
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
การหาของด้วยบางคนหาของง่ายแต่ราคาถูกบางคนหาของยากในส่วนของราคาแพง
ใช่
ซึ่งข้อกำหนดมันค่อนข้างต่างกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเปรียบเทียบกันคือมันต้องลง detail ด้วยไม่ใช่เฮ้ยผมไม่เห็นต้องซื้อแพงขนาดนู้นเลยเดี๋ยวมันจะ
ใช่ครับ
เป็นดราม่ากันเอาเป็นว่าสำหรับเจ้าของรถที่ ยอมกำเงินแล้วก็ ทุ่มทุนในการสร้างรถคันหนึ่งเนี่ย
ฮะ
มาจากความชอบของเขาจริงๆนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ คือบางทีอย่างลูกค้าถามว่ารถคันหนึ่งจบเท่าไหร่
ครับ ครับ
พี่จะบอกลูกค้าว่า <coughs> มันจบเป็นตัวเลขกลมๆไม่ได้
ครับ
มันค่าประมาณให้ได้ประมาณได้
ครับ
ด้วยรถเนี่ยรายละเอียดรถเนี่ยว่าคุณจะเอาแค่ไหนคุณจะเอาสมมติ ไปแนวรถแต่งแบบเนี้ย
ครับ
คุณจะโช้คหลัง Öhlins ไหมคุณจะปั๊มเบรก Brembo ตัวไหนอย่างเงี้ย Brembo ก็มีหลายราคาหลายตัวหลายเวอร์ชันใช่ไหม
ครับ
เนี่ย ทีนี้มันเป็นตัวเลขกลมๆไม่ได้ ด้วยงานดัดแปลงขาทุกอย่างอ่ะถ้ารถแต่งนะในกรณีรถแต่ง รถเดิมก็แพงแพงด้วยอะไหล่
ครับ
ด้วย บางทีเจ้าของซื้อเอง กับไปเจอของถูกแต่พี่ไปซื้อเจอของแพงเงี้ย
ครับ ครับ
ทีนี้ ไอ้เรื่องพวกเนี้ยมัน
sensitive
ใช่
ครับ
ฮะ
จริงๆสมมุติว่าถ้าเจ้าของรถเขาสามารถเอาของมาให้พี่ได้พี่ก็ไม่ติด
ใช่
ในมุมของช่างเหมือนพี่เคยพูดว่าบางทีการจำกัดงบในการที่จะทำรถคันหนึ่งอ่ะบางทีมันอาจจะไม่ใช่ใจความสำคัญในการทำ
สำคัญใช่ใช่ใช่
พี่ช่วยอธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติมให้ผมที
คือรถพวกเนี้ย
ครับ
ถามว่าจำกัดงบอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้100%นะครับ
ครับพี่
ทีนี้ ไอเราก็เข้าใจว่า เงินของในกระเป๋าของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
ความต้องการของแต่ละคนไม่เท่ากันแต่เนี้ยแต่บางคน อยากได้ ดีแต่อยากได้ประหยัด
ครับ
อะไรเงี้ยมันก็อย่างเงี้ยมันคุยกันยากพี่อึดอัดใจ
ครับ
คนทำงานอ่ะ
พี่มีทางเลือกให้เขาไหมในกรณีที่จำกัดจริง
ก็มีแต่เนี้ยด้วยรถอ่ะมันต้องดูตัวจริงก่อนว่า
ๆครับพี่ มันเย็นขนาดไหน
ใน ใช่ในส่วนของรถอ่ะ
ครับ
มันมีอะไรใช้ได้มั่งอะไรเงี้ยเพราะรถมาแต่ละคันเนี่ยโอ้โหยับยับงั้นเลยถ้ายับแบบยับต้องเปลี่ยนทั้งคันเนี้ยมันก็แพง
ครับ ครับ แต่ว่ามันก็มีขั้นตอนในส่วนของการที่จะเคาะงบกันก่อน
ประมาณ
เบื้องต้นน่าใช้งบประมาณเท่านี้นะอาจจะมีเพิ่มเติมตามในกรณีที่1 2 3ประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมเมื่อกี้นี้เราดูถึงรถเดิมออกห้าง
ฮะ
ในส่วนของแดชกันมาแล้ว คันนี้คอนเซปต์ต่างไปพี่ช่วยเล่า
คันนี้ก็เป็นคอนเซปต์เดิมทีอ่ะ
ให้ที ครับ
มันเป็นโปรเจกต์ของตัวเองล้วนๆเลยกิเลสเลย
ครับ
ก็จะทำไว้ให้มันดูสวยงามไว้ขี่เล่น
ครับ
กินซื้อกาแฟอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
จริงๆแล้วเราอายุป่านนี้เราไม่ไปซิ่งละ
ครับพี่
ทำขี่เล่น
ครับ
ไม่ได้ซิ่งแบบ เอาเวลาเอาตัวเลขไม่ได้ทำ
หมายถึงว่าให้มันขับสนุกกว่าในรถ standard เดิมหน่อยนึง
ใช่ใช่ก็ไม่หน่อยแล้วก็พอสมควร
ครับพี่ ครับพี่
เครื่องยนต์ก็ modify สเต็ปขี่เล่นสนุกสนุกทั่วไปฮะก็มีเสื้อสูบไอเสีย3รู
ไอเสียสามรูนี่คือทำเองในสูตรของต้องเซอร์วิสแหลมฉบัง
ใช่ คือคนเล่นรถอะตอนเนี้ยมันก็เป็นนิยมทำเป็นไอเสีย3รูเหมือน KR ครับ KR เขามา3รูจากโรงงานอยู่ละ
ครับพี่ ครับ
แค่มีวาล์วมาคอยปิดเปิด
ครับ
ทีนี้แต่ก่อนน่ะมันก็เป็นไอเสียรูเดียวสมัยก่อนลงกลึงหรือเครื่องไม้เครื่องมือในการ ดัดแปลงเนี่ยมันน้อย
ครับ
เดี๋ยวนี้มันเยอะแล้วทั้ง CNC ทั้ง milling ทั้ง
ครับ
ฮะมันก็เลยทำได้
ครับ
คนก็ไปดัดแปลงกันไปทั่วไปไงฮะ
ซึ่งตอนนี้สูตรนี้ก็คือพูดตรงๆคือค่อนข้างแพร่หลายแล้ว
แพร่หลายครับแพร่หลายทำกันทั่วครับ
ครับพี่
ท่อนล่างก็มีพวกข้อเหวี่ยงอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ข้อเหวี่ยงเงี้ยเวทแล้วก็ใช้เป็นปั๊มติ๊กไฟฟ้าปั๊มน้ำไฟฟ้าแยกออกไปนะครับ
ครับผม ครับ
ฝาสูบก็ให้มันดูสวยงามหน่อยก็
ครับ
สั่งพี่อ๋อ
อ๋อ
77 CNC ให้ใหม่
ครับ
ฮะแล้วก็ระบบไฟคันนี้ก็เป็นถ้าเป็นระบบไฟจุดระเบิดก็เป็นกล่องไฟ NSR ถ้าเป็นชุดหลังก็จริงๆแล้วรถคันนี้มันเป็นดิสเบรกก็แปลงให้มันดูปาดเตียวก็ทำให้มันเป็นดัมเบรกครับแล้วก็กัดเจาะดุมให้มันดูสวยงามฮะตามสไตล์รถซิ่งฮะข้างหน้าก็เป็นเบรก
ครับ ครับ ครับ
Brembo ทั่วไปสเต็ปพื้นๆฮะปั๊มอย่างนี้เขาเรียกฐานดำแล้วอย่างนี้เขาเรียกปักข้างครับแล้วก็จานแล้วก็เป็นล้อทองเป็นยาง
ครับ
Battlax Bridgestone Battlax อะไรแค่นี้ครับประมาณนี้
อันนี้คือของซิ่งที่แต่งเติมเพิ่มเติมเข้าไป
ใช่ของคันนี้มันเป็นส่วนใหญ่มันเป็นของใหม่เพราะว่าคันนี้ซื้อโครงแข้งที่เขาเรียกกันโครงแข้งครับ
ครับพี่
คือแข้งเครื่องกับโครงอย่างเดียว
อ๋อที่เหลือก็โครง
<laughs> หามาใหม่ใช่
คือจับของมาใส่หมดเลย
ใช่ใช่ก็มีทั้งใหม่ทั้งเก่าฮะบางอย่างก็บิวใส่เข้าไป swing arm เนี่ยจะเป็นของแดด5เกียร์ครับ5เกียร์จะเป็นดรัมเบรกแต่ถ้า6 เกียร์จะเป็นดิสเบรกแบบนี้ฮะ
ครับพี่ ครับ อืม ครับ
เป็น RS เป็นดิสเบรก เราทำใน step แค่ที่เราวางไว้แต่มันส่งผลกับการขี่เราสนุกหรืออะไรเงี้ยเราก็
ครับพี่
happy กับตรงนี้ครับ ไอ้รถพวกนี้ราคามันสูงเพราะว่ารายละเอียดรถอะเดี๋ยวนี้ มันแพงอย่างชุดสีแค่นี้เบิกใหม่
ครับ
ชุดสีใหม่ชุดสีเบิกไม่ได้ทำ
ครับ
สติ๊กเกอร์แท้อย่างเงี้ยฮะ
ครับ
มีเต็มคันครับแต่ยังไม่ได้ใส่
อ๋อฮะพี่ต้องผมขอสรุปอีกทีนึงว่าคันนี้มีของแต่งอะไร เพิ่มเติมไปบ้างช่วยชี้เป็นจุดๆให้ผมทีพี่
เริ่มจากหน้าเลยนะฮะ
ครับพี่
ก็มีประกับเร่ง CR ฮะมันก็ราคาสูงอยู่เหมือนกัน
ครับพี่ ครับ
4,900 5,000 ก็ไอ้พวกนี้ก็ของกลางๆครับ
ครับ ครับพี่
ปั๊มเบรกบนฐานดำ
ครับ
สายถักเอ็นครับสั่งตัดแล้วก็ปั๊มล่างแล้วก็ดุมหน้ารีโอแล้วก็ขึ้นกัดขาปั๊มกัด
ครับ
จานครับดุมหน้ารีโอล้อทองยางหน้า Bridgestone เส้นหน้าเป็น Make in Japan ครับเป็นปีใหม่ๆนี่จะเป็นไทยแลนด์
ครับ
แต่เส้นนี้เป็น Japan ก่อนนี้มันเล่นกันมือสองพี่เห็นขายในกลุ่ม 7,000 แล้วเส้น
ครับ
<laughs> บ้าไปจริงๆส่วนชุดหลังก็เป็นดัมเบรกขอ
ครับ
งแดด5เกียร์ครับ
เครื่องก็จะมีฝา CNC
ฝา CNC เสื้อสูบ
ครับ
คาบู CR
ครับ
ลีดบอยซิน
ครับ
แล้วก็ไฟจุดระเบิดก็เป็น NSR ทั้งระบบเลยครับทั้งคอยหัวเทียนทั้งกล่องไฟทั้ง pressure coil เงี้ยฮะ
สำหรับลูกค้าที่อยากจะมีแบบนี้ ยังรับทำไหมพี่
ยังรับทำครับแต่ไม่ได้ทำเครื่องขนาดนี้ละเพราะว่า มันไม่มีคนขี่ให้
ครับ
ผมขี่เองไม่ไหวละคนขี่คนมันอันตรายด้วย
ครับพี่
จะให้ลูกน้องลองเดี๋ยวไปเป็นอะไรก็
ครับ
ไม่คุ้ม
พี่จะไม่ค่อย ส่งเสริมให้เน้นรถ
ทำรถซิ่ง ใช่ใช่ไม่ทำ
ซิ่งรถแรงเท่าไหร่
อันนี้มันส่วนตัวไงแล้วเราตัวเราเองเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ไปขี่หมอบกับวัยรุ่นอยู่แล้ว
ครับ
ทำแค่เอาไว้ขี่เล่นเอาเสียงแบบที่มันเพราะๆอะไรเงี้ยฮะ
เอาไว้ตอบสนองทางใจของเราที่เราอยากจะมีรถทรงนี้บ้าง
ใช่ ใช่ประมาณนั้นนะฮะตรงเนี้ยลูกค้าสั่งเยอะ
ครับผม ใช่ไหม ครับ
ทรงแต่งแบบเนี้ย ลูกค้านี่ก็ไม่ใช่วัยรุ่นนะ
ครับ
ก็เนี้ยรุ่น 40 ฝา 50 ฝา
เห็นบอกว่าช่วงนี้รับรถข้างหน้าร้านนี่ไม่ค่อยและส่วนใหญ่จะเคลียร์ของเดิมที่เคยทำอยู่ครับพี่
จะเป็นงานบิว ใช่ใช่ ใช่เคลียร์ของ
ซึ่งตรงนี้ต้อง service แหลมฉบังก็คือยังเป็นการรับ service แหละ
คือลูกค้าแล้วแต่โจทย์ลูกค้าว่าต้องการแต่งหรือต้องการเดิม
ครับ ครับ
ก็โยนมาก็เดี๋ยวจัดการให้ ก็เดี๋ยว
ครับอย่างในกรณีของแดชคันเมื่อตะกี้นี้เดิมขนาดนั้นก็ยังทำได้อะครับพี่ แล้วก็เห็นบอกว่ามี SP1 ที่กำลังทำอยู่
ใช่อันนี้ของน้องทหาร
ครับ ครับ
น้องจะเป็นทหารอยู่สระแก้ว
ครับ
อันนี้ก็ไม่ติดอะไร
ครับ
เจ้าของไม่ติดเรื่องเงินเรื่องทองไม่ติด ใจเย็นด้วย
ครับ
<laughs> ก็กำลังดำเนินการให้อยู่ครับ
ก็มีเฟรมตรง รุ่นแล้วที่เหลือก็น่าจะตามมาได้ครับพี่
ใช่ครับ ที่มันติดนะคือรถคันนี้มันตัวถังมันผุพี่ก็ปะผุไปแล้ว
ครับ ครับ
ปะตรงนี้มาโผล่ตรงนี้
ครับ
ทีเนี้ย มันก็เลยต้องรอแก้
ครับ
ด้วยทีนี้รอแก้ด้วยฝนเนี่ยตอนนี้มันอยู่หน้าฝนใช่ไหม เราก็เลยยังไม่ทำต่อเพราะว่าเดี๋ยวหมดฝนเราจะผ่า
ค่อยฮะ
ปะผุใหม่
ไหนจะต้องโดนแดดต้องอะไรอีกพอโดนฝนเดี๋ยวมันก็จะเสียของไป
ใช่ เป็นชื้นแท้อากาศชื้นจริงๆแล้วเนี่ย
ครับพี่ ครับ
ลูกค้าแทบไม่รู้เรื่องหรอกแต่เรารู้ไง
ครับอ๋อ
เดี๋ยว ส่งไปแล้วอ้าวพี่ต้องทำไมอันนี้มันโผล่ขึ้นมาเงี้ยเดี๋ยวมีปัญหาทันทีหลังเงี้ยคือทำงานที่จะแบบ ไม่ให้มันจบจริงๆอะจบด้วยลูกค้าสบายใจด้วยเราสบายใจเงี้ยฮะ
ด้วยให้มันตรงกับ มาตรฐานของเราที่ทำรถคันหนึ่งส่งไปมันต้องได้เท่านี้ครับพี่
ใช่ใช่ ใช่ ต้องร้อยใช่ ไม่ร้อยก็เกือบร้อยอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
คือได้ให้มันได้เยอะที่สุดเนี่ย
เมื่อกี้ได้ข่าวเหมือนมี SP1 อีกคันหนึ่งที่เขารอโครงอยู่
ใช่ครับ
เขาเก็บของเก็บอะไรเอาไว้แล้วรอขึ้นเหมือนกันอีกคันหนึ่งอยู่
มีอันนี้เบอร์หนึ่งเลยครับใช้คำว่าเบอร์หนึ่งเลยหนึ่งจริงๆละเพราะว่าใช้คำว่าทุกเม็ดเลยก็ได้ทุกเม็ดทุกน็อตทุ
ครับ detail
ก detail เลยแบบลึกมากขนาด
ครับพี่
แต่ก็ เจ้าของยังหวานเจี๊ยบเลย
<laughs> ชิล
ชิวชิว
โอเคพี่สมมติว่าถ้าคนอยากจะทำรถแบบนี้บ้าง สามารถติดตามพี่ทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ได้ทางช่องทาง Facebook ต้องเซอร์วิสแหลมฉบังครับแล้วก็ช่องทาง TikTok ก็ใช้ชื่อเดียวกับ Facebook ฮะ
ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่ายอดวิว <laughs> เยอะกว่าเพจมอเตอร์ไซค์เยอะมาก
<laughs> เดี๋ยว
ไม่อยากคุยนะครับพี่
คนเขาชอบ
ครับพี่ผมก็เช่นกันผมเป็นแฟนคลับ
โอ้ขอบคุณมาก
นะครับผมไม่ผมเป็นแฟนคลับครับพี่
ขอบคุณน้องแม็กมาก
โอเคถ้าในโอกาสหน้ามีรถอะไรที่น่าสนใจก็สะกิดน้องได้นะครับพี่
ได้เลยครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ต้องมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ อย่างนี้นะถ้าแปลงเป็นดัมเบรกนะ มันจะเป็นขาโยงอย่างนี้
ครับ ครับ
แต่ไอ้คันเขียวนะที่ พิเศษขึ้นมาคือ ทำเป็น ไม่มีขาโยง แต่เป็นขาสไลด์ ขากอดสายฝาเบรกอยู่ตรงนี้ มันจะดูโล่งๆครับอันนี้จะทำให้มันสไลด์ได้ตามที่เราตั้งโซ่ครับ
อ๋อ
อย่างเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยถามเซียนนะเซียนมามัน ไม่มีสติใช่ไหมไก่
มันมีจุดไหนบ้างที่ออกแนวว่าถ้าเซียนเขาดูว่าที่ตรงนี้มันใช่ของจริงหรือเปล่าของเดิมหรือเปล่า
มันบอกว่าอะไรอย่างนั้นเนี่ยมันต้องคือมันดูองค์ประกอบโดยรวมว่ามันไม่สะดุดตาเหมือนเมื่อกี้สปริงเบรกที่บอกอะ
ครับ
สปริงเบรกมาใส่กับ LS ได้แต่ LS จะเป็นสีดำอันเนี้ย
อ่าใช่
อ๋อ
แก๊สเป็นสีเงินบางทีรายละเอียดมันนิดเดียว
ใช่ ใช่ ใช่